<laughs> เนี่ยแม่ให้เล่นกับน้อง แม่ให้ออกมาเล่นกับน้อง บุ้งกี๋ บุ้งกี๋เล่นกับแท็กไหม เล่นกับแท็กไหม ดมอะไรวะ จะเล่นกับใคร แท็ก แท็กเล่นกับพี่บุ้งกี๋หน่อยได้ไหม ได้ไหม โอ้ย ตังตังทำไมนอนน่ารักจังเลยฮะ ทำไมหนูนอนน่ารักจังเลยอ่ะ ตังตัง เล่นกันจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ เล่นกันจนเหนื่อยแล้วใช่ไหม พี่ป๊อกจะออกเหรอ เอา เอ๊ะอะไรอ่ะพี่ป๊อก โอ๊ยทำไมตังตังน่ารักอ่ะ โอ๊ยนอนเหมือนที่มารวยเมื่อก่อนเลยตังตัง โอ๊ยตังตัง อันนี้ตังตังน่ารักเหรอ คุณนอนนอนอะไรคะ คุณทำไมไม่พากันไปไหนคะ ไป ไปหลังบ้านไป <laughs> เอาตัวนี้จะไปไหน เมื่อกี้จะออกไปเล่นข้างนอกเหรอ มา ไปไหม ไปไหม เฝ้านอกบ้านเลยนะ อยู่เฝ้านอกบ้านเลยนะตอง พี่บุ้งกี๋เป็นไรอ่ะ เขาจะหยอกกัน เตะเตะ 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 งามตังตังงามแตก ตังให้งามไหม พี่ตัง พี่ตังวาย พี่บุ้งกี๋ไปกินหญ้าแล้ว อะไรอ่ะ จะพากันออกไปเหรอ เหรอ ไอ้ตังกินหญ้าเล็กเหรอ ตังมากินข้างนอกมา ตังมา เล่นกันจนเหนื่อยแล้วดิ แต่เฟิร์นเพิ่งออกมา พี่บุ้งกี๋ โอ้กินหญ้า กินหญ้าเหรอลูก <laughs> เอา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  เอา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  ตังก็เล่นกับแตงน้อย มันก็อยากเล่นด้วยเนาะ เอาเอาเอา เอา โอ้ยดูพี่บุ้งกี๋อ้วก พี่บุ้งกี๋ไม่สบาย เมื่อวานพี่บุ้งกี๋กินอะไรวะ เมื่อวานพี่บุ้งกี๋กินอะไรวะ พี่บุ้งกี๋กินปลาทูเหรอ แต่พี่บุ้งกี๋กินข้าวกับตับนี่ ฮ่า ให้ตังตังบ๊ายบายดีกว่า บ๊ายบายค่ะ